เอามองหาลูกพี่ <laughs> เอา ยังไงไม่กล้าโดดด้วยนะ การไอ้กัน มาดิมา มากันมา
กลัวเจ็บแล้วน่ะ
กลัวเจ็บกลัวเจ็บ
หมาแล้วมีคน
มองหาไปลูกพี่กูหายไปไหนวะ มองหา เอาไม่กล้าโดดอีก แล้วโดดสูงแล้วกันดู
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
ย้ายโรงเรียนแล้ว
ไปแล้วเขาจะไปแล้ว
ได้ยิง
มองมอง
ฟังว่า
เฮ้ยมองเอาไปแล้วเอาไปแล้ว เฮ้ยไป เอา เอาเออเออเอาไม่กล้าลง โอ้ยเอาไปไป เอา วิ่งวิ่งวิ่ง